ขอให้แม่นะครับเฮงๆรวยทุกทุกท่านนะครับปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปปีที่แล้วนะครับปีนี้เราจะเริ่มต้นใหม่ขอให้มีแต่ความสุขสิ่งดีๆเข้ามานะครับมีแต่สิ่งดีๆเงินเงินทอง สุขภาพแข็งแรงครับที่สำคัญก็ตามผมไปนานๆนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะในตัวแทนของ เจ้าภาพที่จัดงานนี้เราขอ ต้องขอประทานอภัยในทุกๆสิ่งถ้าเกิดขาดตกบกพร่องหรือทำให้ทุกท่านไม่ ถูกใจ ทางเจ้าภาพขอรับไว้ในที่นี้ด้วยค่ะต้องขออภัยด้วย ไว้มีโอกาสหน้าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ตอนนี้รับชมพลุแล้วเรือกำลังใกล้จะเทียบท่าแล้วนะคะ
เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะคะ เงินทองไหลมาเทมา เป็นล้านเป็น สิบก็เป็น ถูกใจมาก เย้ หืม เอาเลขที่บ้านก่อนหนึ่งสองสอง
ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะพอดี เรือกำลังจะเทียบท่าแม่แม่จับมือกับ ค่ะเซ็นแม่หน่อย